โอเคนะผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr นะครับผมคือจริงๆคลิปเนี้ยผมจะพามาดูนะว่าไอเวฟร้อยห้าคันขาวของเราเนี่ยนะมันจะวิ่งได้เป็นยังไงนะครับหลังจากคือเมื่อกี้ผมเพิ่งไปทำมาใหม่ร้านน้ำมงนะก็คือเพื่อนๆจะรู้กันดีว่าไอระบบ เอส สาม เนี่ยไอ เอส สาม ของไฟเลี้ยวบังลมตัวฉีดเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกับพวกที่เป็น เอส สี่ พวก หนึ่งร้อยสิบ ไอ พวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ พวกปาวานอะไรแบบนี้ครับคือมันจะคนละคนละ step กันนะครับก็คือคันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับก็คือรถพวกเนี้ยคือเขาทำมาสเปคแบบนี้คือถ้าเราไป ไปปรับแต่งมันอ่ะเช่นไปเปลี่ยนลูกไปเปลี่ยนแคมไปเปลี่ยนลิ้นอะไรมาเนี่ยก็คือมันจะเพี้ยนเลยนะครับคือกล่องมันจะเพี้ยนเลยคือกล่องมันจะงงเลยนะครับแล้วกล่องมันจะก็คือไอ้ตัวเนี้ยน้ำมงบอกว่า เอส สาม เนี่ยเวลามันจับสัญญาณนะครับคือมันจะจับสัญญาณจากอ่ากำกำลังอัดของเครื่องนะครับกำลังอัดของเครื่องก็คือสมมติว่าถ้ากำลังอัดในเครื่องมันเยอะคือมันจะสั่งจ่ายน้ำมันเยอะก็คือรถก่อนก่อนหน้านี้รถผมนี่มันเดินเบาไม่ได้นะก็คือมันสั่งจ่ายน้ำมันเยอะน้ำมงเลยถอดลิ้นนะครับ มาเจาะเจาะรูที่ใบนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะที่น้ำมงบอกเมื่อกี้เพราะตอนแรกน้ำมงสองใส่เจาะ สองจุดห้า มิลนะครับแล้วมันใหญ่ไปนะก็คือแต่ถ้าเป็น เอส สี่ อ่ะมันจะอ่ามันจะวัดจากเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ เอส สี่ จะใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่งในการอ่าตรวจจับพวกน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยนะครับถึงคราวนี้เนี่ยบังลมมันจะตัวเนี้ยจะเป็น เอส สาม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งพูดมากไฟเขียวแล้ว ตอนนี้รถผมเดินเบาได้แล้ว นะครับ ตอนนี้รถมันเดินเบาได้ได้แล้วนะคือไม่ดับแล้ว นะคือถ้าคนที่เป็นช่างคือจะจะรู้เลยนะคนที่ทำรถเขาจะรู้เลยว่ารถ เอส สาม อ่ะถ้าไปเปลี่ยนแคมอะไรมาเนี่ยรถมันจะเดินเบาไม่ได้นะครับ ไอเนี้ยผมใส่แคมของช่างกออยู่นะครับคือน้ำมงบอกเลยว่าเมื่อกี้พอน้ำมงตั้งวาล์วนะพอตั้งวาล์วชิดหน่อยอ่ะ วาล์วมันยันนะครับคือตอนตั้งอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าพอหมุนล้อแม่เหล็กอ่ะมันยันเลยพอมันยันนะครับคราวนี้รถมันมันเดินเบาไม่ได้นะครับมันเดินเบาดับเดินเบาดับคายอากาศออกมาเยอะแล้วก็ดับดับอยู่นั่นแหละครับนะครับก็คือสุดท้ายน้ำมงก็เลยต้องตั้งวาล์วให้ห่างนะครับก็คือคราวนี้แคมมันจะดังนะครับมันจะดังดังในระดับหนึ่งนะครับถ้าสำหรับผมผมเฉยๆนะแต่ถ้าสำหรับน้ำมงเดียวหรือว่าคนทำรถที่เขาอยากให้เครื่องมันเงียบๆอ่ะเขาจะบอกว่ามันดังนะครับแต่สำหรับผมมันคือผมเฉยๆน้ำมงเลยบอกว่าอ่าให้ดีอ่ะถ้าให้ดีเลยนะต้องไปเปลี่ยนแคมตัวใหม่นะเปลี่ยนแคมใหม่ก็คือแคมของช่างกอตอนเนี้ยมันแคมมันท้องท้องมันไม่เรียบนะครับภาษาช่างก็คือท้องแคมมันไม่เรียบ นะแต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วหัวขี่มันก็โอเคขึ้นนะน้ำมงตั้งวาล์วเลยใหม่แต่ลิ้นยังเป็นลิ้นเดิมนะยังเป็นใบเดิมยังเป็นใบยี่สิบสองครึ่งอยู่นะครับรู้สึกน่ายี่สิบสองครึ่งนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเพราะเมื่อกี้ที่ผมถอดมาวัดเบอร์เนีย แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะมันจะวิ่งสนุกขึ้นไหมหลังจากวันนั้นที่ผมเคยลงไปแล้วนะตอนนั้นมันวิ่งได้แค่ร้อยร้อยห้า จี นี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับ เนี่ยเกียร์สี่แล้วคนขับน้ำหนักหกสิบแปดนะครับ หมวกกันน็อกอีกแล้วก็กระเป๋าหลังอีกนะครับ เนี่ยนั่งขี่จะร้อยยี่แล้ว ตอนนี้รถผมเลอะมากนะครับมันเลอะมากก็คือมันเป็นรอยเปื้อนน้ำมันอะไรเนี่ยแต่ว่าเด็กที่ร้านน้ำมงเป็นคนทำแต่ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่ารถมันต้องจับไปจับมาพอมันจับไปจับมารถมันเลยแบบ มันจะ มันจะเลอะนะครับไอ้ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นรอยหรอกใช้คำว่าเลอะดีกว่ามันเลอะน้ำมันนะครับแล้วว่าเดี๋ยวกลับไปค่อยล้างนะครับคือเมื่อคืนก่อนที่จะมาผมล้างแล้วโอ้เนี่ยร้อยยี่แล้ว ไหนก้มหน่อยก้มหน่อย รถเป็นลูกเดิมดีเซ็กเบอร์ร้อยนะ ท่อไม่ผ่านะครับแต่น้ำมงบอกว่าให้ผมมาไปผ่าท่อมาด้วยเอ้ไม่ผ่าท่อแกบอกให้ไปเอาแคทแคทออกนะครับไอตัวอั้นไอเสียใน ในในท่อดำอ่ะเออเดี๋ยวผมค่อยไปทำให้ดูนะในคลิปหน้าก็เมื่อกี้ไปคุยกับพี่เอ็กมาแล้วเดี๋ยวพี่เอ็กแกทำให้นะครับผมไม่อยากผ่าท่อไงคันนี้ รถเป็นรถทรงเดิมนะครับไม่ได้โหลดไม่โหลดเลยนะครับ ยางใหญ่ด้วย อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยขับรถไม่รู้เรื่อง คือนั่งขี่มันก็ได้จะน่าจะได้ประมาณนี้ครับประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่เนี่ย นั่งขี่แต่ว่าไม่ค่อยได้หมอบครับ <laughs> ผมไม่ค่อยกล้าหมอบแล้วไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยมันนั่งมันยืนพื้นก็ได้ประมาณนี้นะเนี่ยนั่งตั้งตรงขี่แล้ว เนี่ยประมาณร้อยยี่เนี่ย เอาถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าได้เป็นท่อผ่าอะไรเนี่ยคือมันจะไปไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับ คือคันนี้คือผมไม่อยากยุ่งกับกับท่อนะครับคันนี้ คือตอนแรกก็ยังไม่ไม่เอาแคทออกนั่นแหละแต่พี่ไอแต่ว่าน้ำมงบอกว่าให้เอาออกนะครับไม่งั้นมันอั้นเกินไป นะครับมันจะวิ่งไม่ได้นี่มันก็วิ่งไม่ได้อยู่เลยแต่ถ้าเอาแคทออกมันก็น่าจะวิ่งดีขึ้นนะแต่ว่าเสียงมันจะไม่ดัง เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวให้เบไปเบรกอ่าเอาแคทออกให้นะแต่นี้ไปคุยคุยกับแกแล้วเดี๋ยวแกแกแกทำให้ดูนะครับ ไปจองคิวไว้แล้ว หมอบนะ ได้ร้อยยี่สิบกว่าเองอะ ผมหมอบไม่สุดเนี่ยหมอบไม่สุด โอ้โหหมอบไม่สุดเลยได้ร้อยยี่สิบกว่า อ่ะเดี๋ยวผมจอดให้ดูนะครับ ว่ามันเดินเบาได้แล้ว นะครับก็คือมันต้องใช้พวกด็อกเตอร์อะไรเนี่ยดูอาการด้วยนะครับดูแบตดูการจ่ายน้ำมัน นะโคตรโคตรโคตรจำเป็นเลยไอตัวด็อกเตอร์ เอ พี ไอ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจอดให้ดูนะครับเดี๋ยวจอดข้างหน้าแล้วกัน นี่ผมไม่ได้ก่อคันเร่งนะ อ่ะโอเคเอาเดี๋ยวดู เห็นไหมรถเดินเบาได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมรถเดินเบาได้แล้วปกติเลยก่อนหน้านี้มันเดินเบาไม่ได้นะครับมันจะเบาดับเบาดับเบาดับตลอดนั่นแหละผมเลยต้องก่อคันเร่งเวลาเลี้ยวอะไรพวกเนี้ยมันคือมันจะมันจะลำบากนะครับ มันจะลำบากเราเวลาเราเราเลี้ยวแบบเนี้ยเออถ้าเราปล่อยคันเร่งรถมันก็ดับรถมันก็ดับ นั่นเนี่ย เดี๋ยวดับเครื่องให้ดู อ่ะดูนะ อ่ะวันนี้มันก็เดินเบาได้แล้วนะครับแต่ว่าคือเสียงแคมมันจะดังหน่อย มันจะดังนิดนึงนะครับ เห็นไหมปกติหมดเลย เออนั่นแหละนะครับประมาณนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้นะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะก็คือพาไปทำร้านน้ำมันมาจริงๆจะถ่ายคลิปหน่อยแต่ว่า งานเยอะมากนะครับน้ำมงงานเยอะมากเลยว่าเกรงใจเลยว่าไม่ถ่ายนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูที่ร้านพี่เอ็กนะครับการ อ่าผ่าท่อเพื่อเอาแคทออกนะครับเพื่อนๆก็ผมรู้ผมอยากรู้ ผมเชื่อว่านะเพื่อนๆหลายคนอยากรู้นะครับว่าทำไมท่อดำมันแพงกว่าท่อเวลนะครับท่อเวลพันสามนะครับท่อดำสี่พันนะครับราคาต่างกันสามเท่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะมารู้กันนะคลิปหน้าว่าทำไมท่อดำมันถึงแพงแพงกับอะไรนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรู้กันนะครับว่าข้างในท่อดำอ่ะมันมีอะไรมันมีอะไรพิเศษนะครับที่ทำให้มันแพงหรือว่าเป็นเพราะเป็นเพราะวัสดุหรือเปล่า นะครับถ้าไม่ใช่วัสดุก็อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับถ้าเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในเครื่องไอ้สิ่งที่อยู่ข้างในท่อนะครับเป็นไปได้ นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปและต่อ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 ไป <laughs> ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผม เย็นพอดีนะครับมืดพอดีถึงที่พัก บ๊ายบาย